อร่อยมากฮะ
แซ่บบ่
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
แซ่บแซ่บแซ่บ
อาหารไทย แซ่บในสามโลกเลย อาหารเฮาก็มีลาบไก่ผลผลไม้บักม่วงสุก สับปะรดเต็มโต๊ะอาญะ
ตาตาบอกม่วง
นักโภชนาการ แซ่บไหม แหมยกปูแถมก้อยเลย
กดไลค์กดไลค์
แซ่บแซ่บ
เออแซ่บมากฝรั่งว่า อาหารไทยอร่อยมากใช่ไหม
ใช่ใช่ อร่อยไหมปีเตอร์
อืม มากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง แนวแซ่บบ้านเฮาได้นี่
อืม
เดี๋ยวไปตั้งกล้องกิน มาพี่น้อง ผักเป็นสวนเลย เป็นแนวแสบๆทั่วมื้อนี้ กินกับลาบไก่ ลาบไก่ให้ฝรั่ง กินข้าวกับครอบครัวแซ่บที่สุด
แม่นอยู่
แซ่บไหมการันตีสิ
แซ่บแซ่บอร่อยมาก
ฝรั่งว่าแซ่บ ซุปบะเขือ อืม
อ่อนหมกม่วงเนาะ
อืม
This small aubergine, how you call this one?
บักเขือ
Bakwa.
อืมบักเขือ
มะเขือ
บักถั่ว
But not cook, huh, this one. Toch of wel?
Yeah, have to cook.
They have to cook. Oh yeah, cook, yeah.
Yeah.
นี่อย่างละ
เพิ่นว่ามันอันนี้บ่ มันก็ต้องต้มก่อนเนาะ
So cook and then
อืมตำโปกๆนั่นล่ะ
เอาซุปให้เราเนี่ย
ตำโคกก็มีภาษาภาษาเขาแล้วแค่ภาษา
น้ำซุป น้ำซุปให้เราเนี่ย
ภาษาเขา
เพิ่นก็ว่าเมกะปดนั่นแหล้ว
อ๋อ
อันนี้ตีน้ำซุป
มีตัวพจน์
อืม
อืม
ต้มยำ อันนี้ต้มยำโอ้ยมันแนมบ่เห็นมันสิเหีย
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำ
Mm.
ผักมันกรอบเอา
ผักกาด
ยังบ่มสอนมาต้องซัวซุย
เนาะปลอดสาร
ได้กินข้าวบ้านแซ่บกว่ากินข้าวโรงแรมเด้พี่น้อง
แซ่บ
เออ
ปลอดสารเนาะค่ะ
ได้กินข้าวบ้านแซ่บกว่าผักกับผักปลอดสารผักปลูกเองเพิ่นปลูกพี่นางปลูก เจ้าของสวนมาเอง
เอาข้าวมา กล่องข้าวมา พอพ่อ ให้ปีเตอร์
ปีเตอร์กับย่านอ้วน
Peter is okay.
ปีเตอร์โอเค
เออ
แล้วก็ลาบไก่
Mm.
แล้วเกิดทุกอย่างอะปีเตอร์ เขาเฮ็ดหยังให้กินแซ่บเบิด
มันไม่จืดเหรอจืดบ่
อันใดจืด
ลาบไก่
เฮ็ดจืดไว้ดอกฝรั่ง
ลาบไก่ต้องใส่ หั่นขาอ่อนใส่น้ำ
อืม
อยากกินแล้วขา
แม่นแม่น
ขาอ่อน
ต้องข้าอ่อน
มันสิมันสิบ่คาว
เดี๋ยวเข้ากัน บ้านเฮาบ่ค่อยมี ขามันบ่ค่อยเนียนมันขึ้นนี่อยู่ กินหวานเดี๋ยวขาโควิด
แซ่บบ่เจ้า เฮ็ดเองก็ต้องแซ่บแม่นบ่
คนเฮ็ดเองต้องแซ่บ
อืม
เอาคนเฮ็ดเองบ่แซ่บไผสิแซ่บ <laughs>
อยู่อยู่ที่หนึ่งตลาดสดไกลไหม
ฮะ
เวลาไปซื้อกับเขาวตลาดสดไกลไหม
บ่ไกล
อืม
แต่มันมีแต่ของฝรั่งมันบ่มีของไทย
หาโลได้บ่
บ่บ่ถึง
อ๋อ
How many kilometers we go to market? One.
Mm. I think, uh, yeah, two, one and a half, something like this.
กิโลกว่า
From from our house, huh?
อืม
But here the same, huh?
อืม
อัน
เอาน้ำตาลมา
ไข่มดแดงเนาะ
อะไร
ลาบไข่มดแดงเนาะก้อยไข่มดแดงเนาะ
อืมเอาไม่เดียวไม่เดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้านกไปเลย
เราไม่เยอะ
เอาไว้นะไว้นั่นละรถไว้นั่นละ
ไม่ไม่
Here the same, I think, toch?
ย่างจังอีก
Here. Nung song kilo
สองกิโล
market
อืม
here, huh?
ตลาด
อืม ไก่เคี่ยงกันตำเนียนะ
ซ้ำนี่ล่ะซ้ำกันนี่ล่ะ
เดินไปได้
หมดแล้ว
กินเบิดอัน อัน อยู่บ้านเฮาก็ย่างได้อยู่คันบ่มีหมา หมาหลายโพดบ้านเฮา
แม่นอยู่
บ่กล้าย่างย้าน
เขือพวง อยู่ขุนแพงแพง สองสามพวงจังสี่ล่ะสามสี่บาทอันสามสี่อัน เกือบสองร้อยบาทเท่าไหม
ไว้
เอาไปขายนะ
บ่กล้ากินตัว
โอ้เรื่องนี้ก็ฟันถิ่มอยู่ ฟันต้นมันถิ่มอยู่
อืม อันนี้เราเลือกเนี่ยโอ้เราเลือก
Nice
สองสามร้อยบาทนะนะ
แมน
ยุโอ้โห
ได้สามพวงจังสี่ล่ะ พวงหน่อยๆสามสี่พวง
สี่ยูโร
สี่ยูโร
งอ
บ้านเฮาเราเต็มเต็มอยู่เนาะ
อืม
ฟันเอาฟันออกเอา
บักเขือคือกัน
กินบ่ทัน
อืม มันก็ว่ามันอาหารบ้านเขาเนาะ
อาหารเอเชียแพง บักเขือนี่ได้ได้ได้อยู่ดอกหาลูก
แพง แพงอย่างไรเวลาคนไปว่าซั่นมันบ่แพงมันมาซื้อเฮามันก็แพง
ถึงบ่บุหาลูก
เอาไปขายเนี่ย
มันเป็นแพงที่คนขาย
แมนคนขายต่างราคาเอา
ที่ตลาดบ้านเฮานี่
บ่คิดค่าขนส่ง ไปทางเรือบ่
ทางเรือมั้งทางเรือทางเครื่อง
ทางเรือสิช้าทางเครื่อง
ลูกอีตาดำมันเฮ็ด
บักแตงปลูกเองเนาะ
บ่
อ๋อนึกว่าของสวนอันนี้อันนี้ซื้อเขา
อยู่ตลาด
อืม
แตงปลูกยาก
ลูก ลูกอีตาดำน่ะมันก็เฮ็ดขายจั่งซั้นล่ะ
บ่ค่อยได้กินดอกแตง
เอาลงเรือไปขาย มันไปหาร้านอาหารไว้เขาเอาหยังมันก็เอาไปส่ง
อืม
แล้วมันก็เสี่ยงแบบว่าเอาเงินให้เขาก่อนเอาของให้เขาก่อนเงินทีหลัง
ใช้เครดิตนะ
อืม
อืม
เอาลูกค้าก่อนไง
อืม
จะได้ต้นทุน
มันไปเฮ็ดกับ กับเขมรเวียดนาม มันก็อยู่เขมร ได้ผัวคนประเทศ ฝรั่งเศส
สะออนบกม่วงไหม โอ้ยบกม่วงแซ่บแซ่บพี่น้อง อืม พันธุ์นี่แซ่บอีหลีหวานแล้วก็นุ่มเนื้อเนียนเนี่ย
การันตี
การันตีเลยกินจนแบบว่าพุ่งกลาง
อืม
พันธุ์นี่อย่าง
ถ้าเป็นหยังบ่
แซ่บ
หมายลูก
คันว่าเขียวใหญ่ก็ เราก็บ่รู้ว่ามัน สุกแบบใด
กินหลายจนพี่น้องนี้ กินหลายจนพี่น้องนี้จาก กินของหวาน อีกแค่ บักม่วง
You talk Isan in video?
Yeah
Yeah?
yeah
Not, no time.
No Thai. กินบักม่วงกับพี่น้องแซ่บแซ่บเนื้อมันสินุ่มไหมเนื้อมันสิเนียนนะอืมแล้วก็
Mm.
เหลือสองคน เขาอิ่มนี่จากหมดแล้ว แล้วก็
Mm-hmm.
มาไทยยามใดอ้วนยามนั้น This soft. อืม
And how you like to be back in Thailand?
อืม
How you like to be here again?
How?
You like to be back?
อืมโอเคพี่น้อง ทักทายทำนี่แล้วเนาะจ้ะกินข้าวน้ำครอบครัว กินอาหารไทยเฮาหลังจากไปกักตัว มาบ้านแล้วก็ไปกินแนวแซ่บอยู่โรงแรมกินแนวบ่แซ่บเพราะมันเป็นอาหารจืดๆเนาะมันบ่คือบ้านเฮาแหมบ้านเฮามันได้กิน อยากกินหยังมันก็ได้กินนะแนวแซ่บๆนะอยู่หันโอ้ยบ่มีแนวกิน
แม่นอยู่
อืม
อาหารเราก็สู้ฝีมือแม่ไม่ได้
แม่นแม่นไปอยู่ไสก็ซ้ำสู้อาหารบ้านเฮาบ่ได้อาหารบ้านเฮาแซ่บที่สุดบ่ต้องไปกินเนาะเอ่อกินแบบนี้ล่ะแซ่บแล้วไลดิสอร่อย
Very good, yeah.
ฝรั่ง confirm
แซ่บ
you you can confirm แซ่บ
แซ่บแซ่บอร่อยมาก
มะม่วงสวน
มะม่วง
Ananas also lekker.
อืมสับปะรด สับปะรด บ้านเพิ่นเอิ้นอนานัส
อืม บ้านเฮาเอิ้นบักนัด
อืม
Sapalot.
อานานัส อีสานบักนัด อีสาน
Baknat.
บักนัด ไทย สับปะรด
Baknat แซ่บแซ่บ
เออบักนัดแซ่บๆ
หวานหวาน หวานเด้
ซื้อสับปะรดอะไรมาก
ของยายเนาะ
<laughs> อืม
อืม จากเขาใหญ่ Coffee
Yeah, thank you.
บักนัดอานานัสเออบ้านเพิ่นอานานัสบ้านเฮาบักนัด
Mm.
อันนี้มันจะอมเปรี้ยวหน่อย
มันบ่ทันสุกแฮง
อร่อย
อืม กินข้าวแล้วกินหวาน
และอาหารหวาน คนอีสาน
ฝาดกาแฟต่อ ลำลากันไปซ้ำนี่ละจ้า ทักทาย บายบายเพื่อนแน่
บ๊ายบายพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่
พี่น้องออนไลน์ พี่น้องออนไลน์ โลกออนไลน์ โลกตัวจริงก็ทักทายกันได้เด้อจ้า
จ้าแมน
บายบายค่ะเจอกันใหม่
บ๊ายบายคลิปเออเจอกันใหม่
Like, huh? Like. <laughs>